I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ 24 Pay เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.24pay.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Tulen กันนะครับผมในเกมนี้นี่ผมจะมาแนะนำเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่ามั่นใจที่สุดนะครับผมก็เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับเซตนี้นี่ผมค่อนข้างชอบเลย มีทั้ง damage ในตัวครับ แล้วก็มีทั้งความอึดในตัวมันทำให้ Tulen เนี่ยเวลาที่เล่นระยะประชิดเนี่ยได้ดีขึ้นครับ แต่ที่ผมมีโจรด้วยแล้วเนี่ยทุกคน ผมจะไม่เลเวล2นะอย่างนี้ ผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่า roam ที่เอา minion kill มาเนี่ยเอามาทำไมเอามาแล้วใช้ไม่เป็นอ่ะ มันทำให้เพื่อนเนี่ยลำบากได้เลยนะ อย่างตอนเนี้ยผมเวลไม่2แล้วผมจะเอาปูตรงนี้ยังไง รอร้านครับผมแล้วฉีกเดินออกมาเลย โห รอเถอะ โอเค จุกนิดนึงครับผม คือเคลียร์เลนกลางไวแล้วไม่ช่วยผมเอาปูด้วย แล้วเอา minion kill มาด้วย คือถ้าเอามาแล้วใช้เป็นอ่ะอันนี้ผมไม่ว่าเลยแต่ว่าเอามาแล้วใช้ไม่เป็นอ่ะดิ มันทำให้เพื่อนลำบากนะ ไม่เป็นไรทุกคน แต่ว่ายังดีที่ผมยังได้ปูนะ ผมน่าจะเลเวล4ได้อยู่ครับ ข้างล่างครับผมฟอร์เรน first blood ไปแล้วครับ ผมไม่แน่ใจว่าลิกเตอร์เข้าไปหิวหรือเปล่านะครับผม ก็จะเช็คไหม ไม่เช็คนะครับ ตัวเราเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวที่ สู้เตลเซียนไม่ได้ สู้ได้นะครับ ถ้าเกิดได้เข้าระยะประชิดนะครับ ตีอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราลองดักดูนะ เผื่อแบบเขาไม่ได้เช็คพวกนี้แล้วเขาแบบเปิดมังกรอะไรเงี้ย อาจจะ ล้าที่เผลอได้อะไรแบบนี้ เอ๊ะ แล้ว carry มา น่าจะตายนะครับ อึ๊บโอเค ผมไม่มีกระโดด ดีนะที่เขาแชร์ผมไม่โดน แต่ว่าไวโอฟิกไปแล้วนะ เราเคลียร์กลางไว้ได้นะครับ หลบแช่นิดนึง ผมพยายามจะใช้ Thundercap ตอดเขานะแต่ passive ตอดนั่นแหละ เราปิดบนได้นะ ulti ไม่มีนะครับแต่ไม่เป็นไร เลือดเท่านี้เนี่ยน่าจะได้ครับ โอ้ยคิว2แบบนี้แล้วไวโอมาพอดี เราลองเติมร่างดูนะ ฟอร์เรนนี่เราไหวนะ แต่ว่าต้องเก็บลายเดินดีๆเห็นปะ ผมว่าน่าจะเห็น อ่ะแล้ว AFK วะเนี่ยทีมผมไม่รู้ละมีหนึ่งคนที่ AFK อ่ะ มีแววจะเป็นลิกเตอร์มากๆเลยเพราะว่าเขา warp กลับบ้านแล้วอ่ะ หรือว่า หมิงเหรอหมิงออกเหรอ อีลินบอกว่าล้างสิหมิงเดินนะโอเครู้มือครับผมน่าจะเป็นลิกเตอร์ ที่หลุด จริงเหรอเนี่ย ในการสู้4-5ดีนะหมิงบอกโว้แบบอารมณ์บ่น <laughs> เอาใจยากหมิงบอกงี้ ผมว่าเกมนี้ฮาละ เอาตีแล้วนะครับฉีกตัวออกมาเลย ชึบล่อนิดนึงครับผม เรียกว่าล่อซื้อครับเรายังมี skill ไว้ออกอยู่นะ Tulen เนี่ยเป็น mage ที่พิ้วนะครับผมพยายามแบบ เล่น Tulen เนี่ยจะเล่นให้โหดต้องหลบ skill นะ แบบเข้าไปล่อ skill อะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้นี่มันอยากเคลียร์พุ่มมากๆ จริงใจไม่จริงโจ้จะถูกลงโทษเนื่องจาก AFK โอเค จริงใจไม่จริงโจ้ แต่ผมมาซวยจริงๆ เคลียร์กลางก่อน ต้องตีนะ เฮ้ยรอ skill 2ครับ มี2 stack มี2 stack ก็เล่น ไอ้ฟิกอะไรอะฟิกลั่นเหรอ flicker โยกเหรอ flicker โยกเหรอครับอ๋อ skill ไม่โดน ผมจะพูดเสมอนะ Tulen เนี่ยถ้าเกิดจะเข้าเล่นเนี่ย ควรจะมี skill 2ไว้2 stack การเก็บ stack พลาดนะครับเพราะว่า มันไม่ได้เก็บ stack ง่ายขนาดนั้นนะครับ skill 2ให้โดน2ครั้งครับแล้วศัตรูเนี่ยจะ slow มากๆ พอศัตรู slow เนี่ยเราใช้ skill 1ระยะประชิดได้เลยนะมันจะได้ stack ครบ5ทันที ปิดไม่ได้เลยครับผม ลองดักไหม แล้วเลนล่างเราว่างจัด ไม่มีคนไป ผมยังหาหมิง minion kill อยู่เลยวะ roam มันไม่ใช่ตัวเคลียร์ creep อะเอา minion kill มาทำไมแบบ เอามาแบบ ต้องการเงินเหรอ ผมว่ามันก็ไม่น่าใช่ พอยหลักนะ <laughs> ที่ roam ควรจะเป็นอะ ไปเอาแบบ เดวิลยังดีกว่านะที่แบบ assist ได้แล้วได้เลือดอะไรเงี้ย แล้วพี่คนนั้นเขาไม่กลับมาจริงๆเหรอเนี่ย พี่จริงใจไม่จริงโจ้ มีแววแล้วน่าจะไปยาวครับ น่าจะกำลังลดออกพอดี ผมฆ่าได้ปะน่าจะได้เนี่ย เห็นปะเนี่ย skill 2ให้โดน2ที แล้วเขาจะ slow มากๆ อันนี้คือสูตรในการเก็บ stack skill 2เนี่ย ถ้าเกิด skill 2โดน2ทีเนี่ยศัตรูเนี่ยจะ slow ถึง 90% นะ อันนี้คือ trick ที่ผมใช้ประจำเลยเวลาแบบเล่น fight เอ้า โดนลูกหลงเหรอนะ เอ้ย เปอร์บอลมันข้าง ไอฟอร์เรนก็ข้างตรงนี้ ไม่รอดครับผม เอ้ย อุ้ยสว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 ยไม่มีใครตาย มีฮิวปะเขายังไม่มีฮิวเนาะโอเค แต่ไม่เป็นไร ผมมีดูดเลือด เซตนี้นี่ ครบนะครับผม มีดูดเลือด มีความถึก มี damage เรียกว่า Tulen บูได้ ผมว่า มือใหม่ก็เล่นเซตนี้ได้เลยนะ เพราะว่า เราจะไม่ตายง่ายๆเซตนี้ มีเติมเลือดอย่างเงี้ยไม่ต้องกลับ เพื่อนเรามีบูนะ เพราะฉะนั้นเรา เอาบูไปเลย ถ้าเกิดมีบูบวกคาถาดูดเลือด ผมแทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับ แล้วเพื่อเราโดนเสิร์ฟไปที่เลนล่าง ulti คุณน่าจะมีการบังกันเกิดขึ้น แต่ใจเย็นพี่หมิง พี่หมิงครับพี่ ถ้าพี่ไปสุดผมก็ต้องปล่อยมือแล้วพี่เขาเอาได้ไง พี่เขาไปสุดแล้วเขาได้ไง เลี้ยง stack skill 2ให้มี2 stack ครับ อึ๊บ แบบ skill 2แบบใจเย็นๆ แต่ถ้าเกิดคำนวณ damage พลาดผมก็ตายเหมือนกัน <laughs> ไม่ต้องกลับบ้านนะ เรามีดูดเลือดครับ ดูดเลือดกับ creep ป่าไปได้เลย ไม่ต้องไปกลัวเพื่อนจะว่านะครับผม เพราะว่า มันก็ต้องแบ่งทรัพยากรกันอะเนาะ creep ป่า creep เลน ผมจะต้องสู้4-5แต่เกมนี้ผมรวยอยู่นะ ผมน่าจะแบกได้อยู่นะ Tulen ที่รวยอ่ะ ถ้าเกิดผมไม่นะ เก็บ dark ก่อนครับผม ถ้าเก็บ dark ก็จะช่วยเรื่อง เคลียร์เลนได้ดีครับ เพราะว่า Vanguard มันโหด โอเค ถ้าเพื่อน เป็นๆก็จะปล่อย dark เลนบน fight แล้วครับผม เรามาอยู่ เอ้าโอ้เพนตายไปเลยเหรอ อันไหนผมมี flick นะ ไล่ยิงครับผม double kill เอ้ยตรงกลางเจ็บมาก อยู่ไหนว้าวหรือเปล่า ไม่มีนะครับ เอาไปไหน น่าจะเดินถอย อันแน่ยังมีคนอยู่ ยังมีคนอยู่ และค่อย skill หนึ่งจ่อๆเรียบร้อยครับ เห็นปะใจเย็นๆค่อยๆใช้ skill นะครับผม damage เรารีดพออยู่แล้ว แบบ skill หนึ่งแบบให้โดนเยอะๆที่สุดอะ โดน3เส้นได้ยิ่งดีนะครับ skill หนึ่งเนี่ยคือ มันจะทำ damage 3เส้น แต่ว่า เส้นแรกเนี่ยจะเป็นเส้นที่แรงที่สุด แต่เส้นต่อไปเนี่ย damage รู้สึกว่า จะถูกลดไป 30% นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า damage มันจะลดแน่นอนครับ มันจะไม่โดนเต็มจำนวน อันเนี่ยพี่เพน ครับ รอครับรอครับ ดึงระยะครับ ไม่ให้เขาสับ เราสามารถเก็บ stack กับ creep มังกรได้ ถ้า Tulen มี stack สู้ไหวหมด เดี๋ยวดูดิ เข้ามาเจ็บแล้ว เรียบร้อยครับ พยายามเก็บ stack แล้วก็เล่น fight ถ้าเกิดแบบเขายืนอยู่เดี่ยวๆ เราไม่สามารถเก็บ stack ได้ อย่าไปเข้าไปนะครับ เข้าไปมันอาจจะเป็นการโยนได้ แต่ถ้าเกิดมี creep อยู่อ่ะ อันเนี้ยคือเราจะสู้ได้ เพราะว่าเราสามารถเก็บ stack กับ creep ได้นะครับผม ผมดึงคนมาเล่นกับผมเยอะอยู่นะ อันนี้คือเหมือนผมทำตัวเป็น offlane แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวเราดันล่างต่อครับ ดึงคน เรียกว่าการทำ space นะครับผม มี creep ให้เก็บอย่างนี้ฟินครับ แต่ว่า อย่าไปโดนไวโอยิงฟรีๆ skill หนึ่งก็ถอยมาครับ แล้ว ulti ไวโอจะเป็นที่ต้องกลับบ้านนะแต่ผมไม่กลับ เพราะว่าผมมีดูดเลือด เนี่ยผมก็จะวนเล่นอยู่อย่างเงี้ย เล่นป่าเขาแล้วก็เล่นเลนล่างเลนกลางอยู่เงี้ยเรื่อยๆนะครับ Tulen ที่รวยมันก็จะประมาณนี้นะ มันจะแบบ เล่นเยอะได้อะ แต่ก่อนจะเล่นเนี่ย skill 2ควรจะมี2 stack นะ ถอยมาก่อนครับยาวๆ flick เอาชัวร์ครับ เราดึงคนมาเล่นกับเราเนี่ย2คน ก็ป้อมใกล้จะแตกแล้วก็นวดไปเรื่อยๆครับ <laughs> อันนี้ผมเล่นไปตามรูปเกมนะถ้าเกิดผมไม่ทำแบบเนี้ย wave เลนล่างเนี่ย มันจะตกนะครับผมต้องคอยมารับ wave เลนล่างอ่ะ ทำตัวเป็น offlane อะว่าง่ายๆนะครับแล้วก็ space ไปแบบดึงคน เราดูกระแส creep ตรงนี้ไม่มีคนรับกลางใช่ไหมเพราะว่าเพื่อนบวกอยู่แล้วก็มารับเลนกลางครับ คนละหมิงแบบ ฆ่าฟอร์เรนติโน น่าจะฆ่าด้วย ulti นะ เก็บ stack เหมือนเดิมเห็นปะ เล่นกับตอนที่มี creep นะครับ กระโดดเช็คเลย เจอ ulti ตายครับเดลเซียน flick นะ ดึงคนครับดึงออกมา เรามีแข็ง เก็บ3ครับช็อตเดะ โอ้โหนี่มัน ช็อต 1-3 ป่ะเนี่ย โอ้โห เรารวยนะครับผม ก็เลยเล่นได้นะเห็นปะเซตเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะมันจะตายยากมันมีทั้งพลังแฝงโล่แล้วก็มีดูดเลือดมี Frost Guard ซึ่งเทนสับเราเนี่ยไม่ตายนะครับผม เรายืนรับ creep ครับเพื่อให้ creep ตีเราเนาะ แล้วก็ให้ creep เราเนี่ยตีป้อม ตายครับฟอร์เรน ไบโอก็ไม่น่าจะรอด ผมจี้ ตายครับ เฮ้ยจะเกิดนะ อีกหนึ่งเฮ้ย mega kill ได้แล้วเนี่ย ค่อยๆเล่นใจเย็นๆ ใจเย็นๆวัดคิว แต่ว่า เลือดผมไม่พอทุกคนโอ้โหเสียดายแข่งก็ไม่มี GG ครับเกมนี้ก็โอ้โหก็จะแบกนะเกมนี้ ลิกเตอร์หลุดด้วยครับหลุดตั้งแต่3นาทีแรกหลุดตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ ยังเล่นกันไหวนะครับ คือถ้าเกิดเกมเนี่ยผมไม่ได้รวยผมว่าก็น่าจะเล่นยากอยู่เพราะว่าถ้าเกิดผมจนนะผมจะไม่สามารถแบบไปเล่นคนเดียวทำแบบช็อตข้างล่างได้แบบดึงคนมาเล่นนะผมไม่สามารถทำได้เลยเพราะว่าผมจนไงแต่เกมเนี่ยโชคดีครับที่ผมฟาร์มแล้วผมรวยด้วยนะครับแล้วก็ได้ค่าด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เราแบบเล่นเยอะได้ดึงคนมาเล่นกับเราได้เยอะนะครับผมทีมก็จะเล่นง่ายครับเพราะว่าเราคนเดียวเนี่ยฝั่งตรงข้ามต้องมาถึง2คนก็เท่ากับว่าทีมเราเนี่ยจะเหลือ 3-3 เท่ากันนะครับที่ว่างอยู่ก็ปล่อยให้ทีมเล่นไปส่วนเราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะครับแบกส่วนที่เหลือของลิกเตอร์นะครับผม ลิกเตอร์นี่ก่อนจะออกนี่ก็โดนไป1 kill ด้วยนะครับผมจริงใจไม่จริงโจ้ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซต Tulen ที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับผมในตอนนี้แล้วนะผมเล่นประจำเลยเซตนี้โหดมากนะครับผมแต่ก่อนที่ทุกคนจะกดปิดคลิปเนี่ยรบกวนทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับมันจะทำให้ผู้คนเนี่ยมองเห็นคลิปของช่องเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นครับการกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ของทุกคนเนี่ยมันช่วยผมได้จริงๆนะครับช่วยได้มากเลยนะครับผมก็ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ